ตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกาฟลาเวอร์ ตอนนี้พาฝรั่งมาเดินนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นอย่างเงี้ย ที่สวนพฤกษศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์ ก็มีฝุ่น PM เนาะนิดหน่อย 2.5 อ่ะเออ What is that? No jumping. ห้ามพิงกระจก
I will be sure not to jump.
นี่ค่ะทางเข้าที่เราเดินมา
We are at the Botanic Garden in Chiang Mai area on the canopy walk. You are up very high above the ground. <laughs> Usually I'm afraid of heights, but not so bad here. And beautiful in the country.
โอเค Go to see.
Let's see what we see.
ตรงนี้เขาก็จะบอกนะกำลังยืนมองไปที่ดอยม่อนคว่ำร่อง ก็มีตำนานล่ะค่ะ ไม่ต้องเดินกลับทางเดิมนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นทางวนไป ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะเนาะเสียงดนตรีแห่งป่า เราเนี่ยเป็นทางใช่ป่ะแล้วก็ไปนู่นวน เพราะว่าน้ำหมีได้ยินเสียงคนตรงนี้ละน่าจะไกลอยู่ Flying Dragon. You see the kid not afraid. They laughing. เดินมาถึงปลายแล้วค่ะเพื่อนๆ จุดชมวิว ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปแล้วนะคะกับ คือเดินขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ลงไปเพื่อไปตรงทางออกเนี่ย ดูคุณลุงเดินลงมา <laughs> ปกติเป็นคนที่กลัวความสูงนะคะ แต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นโลหะเขาก็เลยไม่ค่อยกลัว ตรงทางออกก็จะเป็นทางแบบนี้แล้วนะ เป็นซีเมนต์ มีชื่อต้นไม้หมดเลยเนาะ ดีจังที่เนี่ย สนสามใบ อันนี้คำมอกหลวง ถึงทางออกจริงๆแล้วเป็นร้านขายของที่ระลึก แล้วก็เป็นคาเฟ่
Have to go back.
น้ำหมีก็ซื้อเสื้อสองตัวสีเดียวกัน ลุงจิมชอบสีส้มใช่ไหมก็ไซส์ M กับไซส์ XXL ตอนนี้มาชมสวนพฤกษศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ สวยเนาะ เป็นสวนดอกกุหลาบค่ะเพื่อนๆ สวยเนาะ เพนดิไซจัดโจอี้จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
Joey.
With the flower ก็จะเป็น Pink Fairy นะคะ สวยเนาะจะเป็นแบบเล็กๆอะ่ะ เป็นพวงๆเลย เนี่ย ดูดิ
He has money because
มีเสียงเขียดด้วยครับพี่น้อง
Unless I have another pair.
We are at the botanical garden in the carnivorous plant area. Some dangerous plants like Venus flytrap and others that eat bugs and do unusual things.
ตรงนี้จะเป็นพวกบอนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตระกูลบอนอะข้างนี้ แบตเตอรี่จะหมดแล้วพญาปีกเหล็ก นี่ต้นอะไรเนี่ยสีดูดิ เหมือนผีเสื้อเลยเมื่อกี้มองแวบๆนะ มันสวยเนาะ Wow, this one, do you see? โอ้มีเยอะมากเลยค่ะ หลายสายพันธุ์เนาะในเรือนนี้ก็จะมีป้ายเตือนเป็นระยะนะ ให้ผู้ปกครองจับเด็ก เพราะว่าเขากลัวเด็กไปจับตะบองเพชรเนาะ คือถ้าจะเดินนี่ต้องมาวันละที่เลยอะแต่จะได้แบบ ต้องมีรถมาเองมาส่วนตัวเนาะ เข้ากระโจมผัก
Swiss chard.
ฮะ Yes.
Red chard. And blue chard.
This one tomato. ตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกา flower นาฬิกาดอกไม้ <laughs> ตอนนี้ก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษสับ